หนุ่มใหญ่จะไปทำห้างอยู่ข้างบนนี่แหละ ทำเป็นกระต๊อบ เอาไว้นอนเล่นไลน์เล่นเฟซ เนี่ยต้นของเขา ต้นใหญ่นะ มะเดื่อเนี่ยมันจะอยู่กับลำห้วย อืม วันนี้จะมาพัฒนา ข้างบนให้มันเตียนๆเดี๋ยวก็จะทำ ทำกระต๊อบอยู่ข้างบน เอาตรงนี้แหละ <laughs> เขาท่าดีนะ ไม้ไผ่เล่มเดียวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ไต่ มันอันตราย แต่หนุ่มใหญ่นี่แม้ ชอบเสี่ยงจัง เออ ทำตัวเองเป็นหนุ่ม เจาะตรงนี้แหละ จะทำห้าง <laughs> เห็นแต่คนอื่นเขาทำกัน ตัวเองไม่ได้ทำสักที เนี่ยต้นมะเดื่อ กินลูกก็ได้กินใบก็ได้ครับ เขากินกับปลาร้าหล่น ลูกมันเป็นยานะเนี่ย คนโบราณเขาบอก ถ้านกกินผลไม้อันไหนได้ คนก็กินได้หมด แต่งไว้ปีที่แล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้ทำสักทีเลย <laughs> มีแต่คิดว่าจะทำ โอเค มาอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นน้ำครับ เจาะตรงนี้ให้เห็นน้ำหน่อยนึง เจาะตรงนี้เห็นน้ำนิดนึง นี่ เห็นน้ำแล้ว <laughs> บรรยากาศ เอายาคามามุง เอายาคามามุงน่าจะดี สังกะสีก็จะร้อนอีก ภูเขาที่เห็นในน้ำตกบางดินนะครับ อืมกิ่งนี้ตาย ตายได้เหมือนกันแฮะ เนี่ยภูเขาที่เห็นเนี่ยเป็นภูเขาน้ำตกวังดิน ขำไต่ไม้ไผ่เล่มเดียว โบราณเขาห้าม เขาบอกว่าทำอะไรเสี่ยงๆเนี่ย ก็เหมือนกับ นอนอยู่ลำไม้ไผ่ลำเดียว เขาไม่ให้ไต่เขาไม่ให้นอน <laughs> เออ หนุ่มใหญ่นี่เสี่ยงมากเลยเนี่ย เดี๋ยวจะเดินกลับ อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ห้างหนุ่มใหญ่ยังไม่เกิดหรอกครับแต่งเอาไว้ แต่งให้มันเป็นแท่นเอาไว้ โอเคก็มีด้วยประการฉะนี้ครับเจ้านาย